ไม่สั่งสิได้เว้ยเอาเนี้ยเอาออกมาเว้ยแล้วก็วางไว้
ไอ้แน็ก แน็กนี่ของฝากอ่ะ
แน็ก
กูเอามาให้
ของฝากนะ
I didn't mean to let you slip my mind. But every day it seems there's just no time.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DIARY Special แล้ววันนี้เราผมอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมเนี้ย แล้วก็คลิปนี้จะรวมทั้งหมด 1 สัปดาห์ต่อ EP นะครับ อาจจะเห็นผมแบบหลายๆช่วงเวลาหรือหลายๆไทม์ไลน์นิดนึง วันนี้ใส่เสื้อสีม่วงแล้วพรุ่งนี้อาจจะใส่เสื้อสีแดงอะไรเงี้ย ไม่ต้องงงนะมันคือคลิปในสัปดาห์หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชมพู่นะคะ vlog หนึ่งวันพู่ก็จะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ วันๆก็กินนอนดูหนัง เพราะว่าอยู่หอใช่ไหมมันก็ไม่ได้ออกไปไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ออกเพราะว่าต้องไปยกเลิกเน็ตแล้วก็ซื้อของ ก็เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมป้องกันด้วยนะคะ เหมือนมีร้องเลย
I didn't mean to break your heart that way.
ตอนนี้ก็เคลียร์เรื่องค่าเน็ตเสร็จแล้วนะคะกำลังเดินมาซื้อของ
So I hopped a plane and flew off to LA.
เอ๊ะ
เอ๊ะ
Jesus ทำไมเป็นสี่คนวะ
ทำไมกูต้องไอ้นี่วะ
เพราะว่า
กูต้องถ่ายเดี๋ยวเป็นกล้องกูได้ไง
คืออย่างนี้เว้ยคือไอ้กายอ่ะมันก็อยากถ่ายคลิปถูกไหม
เออมันรอโก
แต่มันไม่อยากเป็นตากล้องไงมันก็ต้องมากับเพื่อน แล้ววันนี้มันก็มากับไอ้เสือเว้ยแล้วมันก็ให้เสือถือกล้อง
เออ แล้วพอกูขึ้นรถไปกูก็ถ่ายไอ้ตาสักพักเว้ยโอเคเดี๋ยวไปรับไปเลสเรียบร้อย
ให้กูถือกล้องแทน
ใช่ถ้ากูจะพูดอะไรกับการทำงานวันนี้มากเว้ยเลยกูจะบอกให้ฟังเว้ยนี่กูหยิบโทรศัพท์มาโทรศัพท์กูอยู่ข้างคอเนี่ยตื่นมาเว้ยกูเปิดกล้องใช่ไหม เปิดวิดีโอใช่ไหมเปิดปุ๊บเว้ยกูเดินไปที่โต๊ะเสียบชาร์จแบตแล้วกูวางแล้วกูไปแปรงฟันอาบน้ำแล้วกูปล่อยโทรศัพท์ทิ้งเลย
ทิ้งแม่ง
ทิ้งไปเลยแบบกูลืมเลยว่ากูจะถ่ายคลิปแล้วกู
แล้วของเสือแล้วของเสือ
แล้วกูหยิบมาดึงออกมาเว้ยปุ๊บแล้วกูเล่นเกมแล้วกูเสียบชาร์จแบตไปแล้วกูวางแล้วกูปล่อยไปเลยเว้ย
แล้วของเสือ
กูเสีย3-4 นาทีแรกไปเว้ยตอนที่ตื่นเช้ามากูไก่จะตื่นมาแล้วกดถ่ายคลิปเว้ยกูแบบตื่นมาแล้วแบบสวัสดีทุกคนตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้ว กูกดไปแล้วเว้ยกูว่ากูกดไปแน่เดี๋ยวไปอาบน้ำกันแล้วกลับไปอีกทีเดี๋ยวเจอกัน กูวางโทรศัพท์ไปอาบน้ำเสร็จยี่อะไรสับผมกลับมาดูเว้ยเหี้ยหยิบโทรศัพท์เข้ามาดูแล้วทำไมกูมีแต่รูปวะ กูก็ถ่ายรูปไปแล้วโอ้จี3-4 นาทีกู
สวัสดีครับ ผมเสือเอง ตื่นมาก็ไม่ได้ถ่ายคลิป หยิบโทรศัพท์มาก็กดถ่ายรูปเลย ลืม ตอนนี้อาบน้ำสระผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปบ้านเพื่อนบ้านไอ้ต้า ไปซื้อของ เดี๋ยวไปแต่งตัวแล้ว
เย่ ลืมถ่ายตั้งแต่ออกบ้านเลย หน้าคนขับรถ
ไอ้เหี้ยถ่ายบ้างดีวะเดี๋ยวกูหยิบคนเอาเข้ามาถ่ายกัน
วันนี้วอล์กไอ้เฮียมึงขับรถไอ้สัตว์นี่
เฮ้ยต้องตัดเพลงออกไปแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เล่ไปตัดเอา
I didn't mean to let you slip my mind. But every day it seems there's just no time. I meant to write, there's just so much to say. But when I sit, the words just fade away. In the night.
อะไรนะเลส
มันขี้อยู่
เขารอหน้าบ้านมึงเต็ม
โอเคโอเค ขี้ต่อไป
ไม่ได้เร่งนะตั้ง3 คนรอมึงอยู่
โอเคนะ
ใช้ได้สั่งใช้ได้ถึงพฤษภาคมนี่ว่ายังไม่ถึงเรือเลย
เลยมาแล้วไอ้เหี้ย
พฤษภาคม
พฤษภาคมเดือนไหนนับ
เดือนที่แล้ว
เดือน5เดือนที่แล้ว
นับเดือนให้ถูกด้วยนับเดือนให้ถูกด้วย
มึงสินับเดือนให้ถูก
เอาพี่ละ31
มกรากุมภา
มีนาเมษา
เมษา
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
ขอไอ้เหี้ยกายนี่อีกตัวหนึ่งโทรศัพท์หาย ทุกวันโทรศัพท์อยู่ติดตัว
โทรศัพท์อยู่กับตัววันนี้แหละ
จะถ่ายคลิป
ตื่นเช้าเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วตื่นมาเฮียโทรศัพท์อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมันก็ไม่เคยหายจากตัวกูอ๋ออยู่ที่คอมไอ้เหี้ย
คือทุกคนมันอยากทำงานด้วย แต่
จะไม่อำนวย
มันไม่อำนวยสักอย่างเลย
สมองพวกมึงเราไม่อำนวยตอน
เบลอ
เบลอกันไปหมดแล้วเบลอดิเหี้ยนอนกินกันนอนกันนอนแต่เช้าเลย
ตี 4 ตี 5นอนกัน6 โมงอย่างน้อยก็ไม่ได้นอนดึกแล้วกันมั้ง
ไอ้กายเนี่ยมันพูดว่า เชี่ยผ้ากูจะไปเก็บผ้าดีป่ะวะเดี๋ยวกูไปส่งพวกมึงเลยมาพวกเดี๋ยวกู
ไม่เดี๋ยวกูไปส่งพวกมึงสองคนก่อนที่เว้นแล้วกันนะ
ก็คือมันจะไปส่งเราสองคนนะที่ไปก่อน
มันจะแวะส่งเราแล้วก็มันจะไปเก็บผ้าค่อยเข้ามาอีกรอบนึง
แล้วกูถามมันว่ากูก็งงว่าทำไมมึงไม่เลื่อนผ้าเข้าบ้านมันก็บอกผ้ามันอยู่ในบ้านแต่มันกลัวปิวมันบอกว่าไม่ใช่เสื้อผ้ามันคือผ้าเช็ดตัวกูเลยบอกว่าทำไมมึงไม่เอาไม้หนีบแบบห้อยแล้วก็หนีบให้มันเป็นเงี้ย มันบอกว่าไม่หนีบ
ไม่หนีบไอ้ไม้หนีบมันต้องไปหนีบกับเสื้อผ้าดิแบบเสื้อมันต้องหนีบกับเสื้อดิวะอันนี้มันเป็นแบบตากผ้าพาดไว้
ก็หนีบให้มันไม่ปิวไง
ไม่มันหนีบไม่ได้
เชียอะไร
คือมึงมันเป็นเสาอย่างนี้ไหมมึงพาดมาอย่างนี้หรอวะ
โอเคเดี๋ยว
แล้วก็หนีบเงี้ย
กูว่าไปถึงตรงนู้นอ่ะแล้วมึงก็ทำให้มันดู กูไม่พูดยังไงมันก็เถียงมึงอยู่ดีแล้วก็เนี่ยแค่เนี้ย ไหนไหนมันดี ไหนดูอ่ะดู โอ๊ยเหี้ยเดี๋ยวจะคิดไปกู
ไอ้เห็นเปล่าเนี่ยผ้า กูบอกให้มึงหนีบอย่างนี้
ไม่ถ้าเกิดอันนี้มันหล่นมันก็ไปอยู่
ไม่พูดถึงหนีบไง
ไม่มันหนีบอย่างนี้
ไง เอามึงถามคนดูเลยนะเอามึงควร กูควรหนีบยังไงกูควรหนีบอย่างนี้ดีไหมคุณผู้ชมหรือคุณผมควรหนีบอย่างนี้ดี
เขาหนีบอย่างนี้
จริงๆเขาหนีบกันอย่างนี้นะ ทั้งโลก ยังจะเถียงอีก เอานี่มันหนีบให้มันดูดิ
มันเจ็บเยอะ
เม้นกันมานะคลิปเนี้ยเม้นกันมา
ตัวเหี้ยตรงเนี้ย
ไหน
นี่ตรงเนี้ย
ไหนอ๋ออันที่เล่าว่ามีตัวเหี้ยวิ่งเข้ามาในบ้าน
เข้าใจบ้านไอ้กายแล้ว
กูเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงมี
คนมีอะไร
เอามึงเอารถไอ้แชมป์มาทำไมวะเนี่ยกายกูจะบอกว่าล้างบ้างนะ
ไม่
ไอ้ดำใช่ไหม
ไอ้ดำ
ไอ้ดำ
ไอ้ดำเลย
ไอ้ดำ
ตัวตนมาแล้ว
ก็มันดำ
ตัวจริง
กัดกูไม่ได้
ไม่กัดดำไม่กัด
พ่อหนุ่มทำไมนั่งอะไรยืนทำไม
ไม่ได้เนี่ยผมไม่ออกมาหนาว
เดี๋ยววันไหนไปตัดผมดีวะ
เล่นเยอะเกินกูไปตัดผม
ไปวะล่ะ
มึงดูผมกูเด็กมึงดูนะ
เนี่ยกูก็ลงมาขนาดนี้
ไม่อยากกดออกไม่บังหน้า
ไม่บังหน้ามากเลย
แล้วก็เนี่ยแค่เนี้ยไอ้เหี้ยการจอดรถของกูเนี่ยต้องตั้งกล้องเลยเหรอวะ
ได้ ลงไม่ได้นะ
เป็นมีม
เป็นมีมไง
เวลามึงจอดรถเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นมีม
เวลามึงเล่าเรื่องอะไรไงคนดูจะได้เชื่อไงว่ามึง
ออกกันดิ
ขับรถได้ไง
ไม่ออกไม่ออก
ไม่มีคนมาไม่ออก
เชี่ยแล้วก็มีคนโต๊ะไปขอเข้าไม่กูแค่ถอยเข้าถอยออก
แล้วมึงถ่ายอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำเหี้ยอะไรละ
ขอเข้าหน่อยครับไม่ขอถอยเข้าถอยออกก่อน
ดูความเหี้ยของเรานะ
ตาออกได้มั้ง
ตาออกได้ป่ะล่ะ
ตาออกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยกาย เฮ้ยเป็นครั้งแรก จอดตรงไอ้เหี้ยเฮ้ยครั้งแรกวันนี้จอดตรง
กูเก่งอยู่แล้ว
เฮ้ยต้าลงกันเถอะ
พวกมึงแค่ทำงาน
เฮ้ยไปเร็ว
ต้องกินเนี่ยต้องกินเลยไหม
ล็อกรถยัง
ยังไม่ล็อก
ไอ้เหี้ยเนี่ยทางที่เร็วที่สุด
โดดลงไปเลย
ยางไงต้า
ฮะ
ทางที่ดี
ทางนั้นทางที่ดีที่สุด มึงเล่นมุกอะไรเนี่ย
ตอนนี้ทำการซื้อเรียบร้อยกำลังจะไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสียหายหลายแสนเลยค่ะวันนี้
ครับจะได้นั่งเห็น การนั่งทำไม่ทำงานทำงานก็ได้ค่ะนั่งทำงานแล้วก็เรียนไปเรื่อยๆแบบเครียดมากปวดคอไม่ไหวแล้ว นะคะนี่ก็คือเป็นแบบว่าเป็น vlog แบบชีวิตประจำวันถามว่าทำอะไรก็คือตอนกลางวันก็จะ เรียนส่วนตอนกลางคืนก็ ไม่นั่งทำงานก็จะเล่นเกมค่ะแต่ว่าทำงานเสร็จหมดแล้ว
ขออีกทีดิขออีกทีพูดอีกทีดิ
ผมล็อกรถเลย
เมื่อกี้พูดอะไรนะลืมล็อกรถ กลับไปเมื่อช่วงเวลาไม่กี่วินาทีเมื่อกี้นี้ทุกคนถามว่ากายล็อกรถ
ต้องตัดกลับไปวะ
ตัดกลับไป
จริงเลยไหม
ล็อกรถยัง
ยังไม่ล็อกยังไม่ล็อกยังไม่ล็อก
เตือนแล้ว ไอ้เหี้ยเหมือนแบบเดจาวูว่าเราเดินกลับมาที่เดิม ต้าต้องกลับไป
ต้องใช้หัวตะแกรงอีกรอบใช่ไหม
ต้องกลับไปเล่นอีกรอบปะ ต้องกลับไปเล่นมุกเมื่อกี้อีกรอบไหมต้า ไอ้เหี้ยเหมือนกับเหมือนเดินกลับมาแก้ตัวใหม่แล้วก็แบบมุมเดิมๆใหม่สัส ใครทันยุคนี้บ้างครอบครัวตึงหนืด ได้นะ
เก่ามาก
เก่าโคตรๆยุคสมัยตอนนั้นจะเป็นยุคเล่มละ5 บาทอะไออะไรวะไอขายหัวเราะปะ
ขายหัวเราะเล่มละ5 บาท
ขายหัวเราะแล้วก็มีหนังสือเนี่ยอย่างผีอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นหนังสือผีอะการ์ตูนผีอะ
การ์ตูนผี
ของคนไทยอะเล่มละ5 บาท6 บาทอะตอนสมัยเรียนหนังสือเล่มนี้เหมาะกับต้า คู่มือเข้าใจลูกยุคดิจิตอล อ่ะก็มึงมีลูกแล้วไง ไหน
เฮ้ยโอ้โหยูทูบ
ศาสตร์ผู้นำไม่ต้องอ่านแล้วไอ้เหี้ย
เลสนี่
อ่านจนปวดหัวแล้วไอ้เหี้ยเลย
ต้ารู้สึกว่าตอนนี้ร้อนเนาะ
โอ้ยวิธีรวย
ร้อนตังเหรอ
ไม่รู้
เลว เลวที่สุด
เก็บมือถือดีเว้ยต้องหาให้อีกฝั่งอ่ะเยอะกว่า
เป็นไงฮะอาการเป็นไงแล้วบอกหมอสิ
ขออีกรอบ
ขออีกรอบ พวกเลว
ยำไง
ดูพวกเลว
อันเนี้ยคนละย
กูหนึ่งเสือหนึ่ง
ำสรุปไม่หรือไม่
ไม่เสือมันไม่
เฮ้ยวัยรุ่น ทำอะไรอ่ะ
เอาอุปกรณ์
ไอเสือเหมือนสุดแล้วถ้ามึงลองปล่อยผม
ไอ้เหี้ยหันมาพอดีแล้วมันก็ลง
เนี่ยไอเสือมือสุดแล้ว
เอาให้คนดู
เอาให้คนดูอยาก
กันไปเลย
นั่นน่ะไม่ลงตอนคืน
ลงตอนคืนเลยใช่ไหม อ้าว มาแล้วเนื้อพรีเมียม
ตายไปเลยตายไปเลย ไอ้วาซาบิเหรอ วาซาบิใช่ไหม
เหี้ยขึ้นจมูกเลยกันไม่ทันเลยนะ ติด debuff เลยเหี้ย
ไม่น่าทำไมมันนั่งนิ่งเลย
จะได้รับ debuff ที่แบบ
โดน debuff
กูว่าไม่สั่งสิได้เว้ยเอาเนี้ยเอาออกมาเว้ยแล้วก็วางไว้
แน็กนี่ของฝากนะ
แน็ก
กูเอามาให้
ของฝากนักกอล์ฟ
ของฝากอย่างมึงอ่ะ ของฝากอย่างคนอย่างมึงขอสักคำแล้วกัน
เอาเดี๋ยว
อาการเป็นไงเนี่ยบอกหมอสิร้อน
ควันแม่งออกเลย
ควันมันออกมาอยู่ก็เห็นอยู่ เป็นไงอาการเป็นไง
ของข้าวมึงของหวานอ่ะ
หวานเลยใช่ไหม
เออรสชาติมันกลมกล่อม
อร่อยเฉยกูไม่เชื่อ
เอามึงกินแล้วเหรอ
กินแล้ว
เนี่ยกินเลย
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
อร่อยเฉยเฮ้ยหวานมาก
อร่อยมากนะลิ้นพองเลยเมื่อกี้นะ
ไหนลองดิ
ไปที่ไหนนะ
ครับ มาไหนมาลองบ้างสิ
อู้ เป็นทุกคนหัวเลยทุกคน
เฮ้ยอร่อย
แสบเลย
อร่อยเฉย ไอ้ฝั่งหนูยังไม่หายเลยเนี่ย
มีคนเสียตังค์อีกแล้ว
ใครเสีย
โอ้เนี่ย
มันซื้ออะไรวะ
ซื้อเสื้อ
อะไรก็ไม่รู้กูไม่รู้เรื่องของมันต้องมีเลย
ใครเคยดูไซยเวสก็
สายเวท
ก็น่าจะรู้ ว่าต้าเขาจัดอะไรไป
เดี๋ยวเราจะทำเสื้ออะไรนะลายสายเวก
เราไม่ทำสายเวทครับเราจะทำสายเวทไอ้ยกน้ำหนักอ่ะ
กินเวทนั่นเวท
เป็นผู้ชายกินเวท
อันนั้นเว ไอเวนไปดูว่าเขาหมดไปเท่าไหร่
ไม่กินเวทจริงๆอ่ะมันคือมันเป็นแบบไอ้ที่ยกอ่ะ มันเป็นที่ยกอ่ะมันกินเวทจริงๆนะเว้ย
อ๋อ แดกเวทเข้าไปเลยนะไหนคุณเป็นอะไรจะอวดไหมคุณได้อะไรมาเสื้ออะไรลายสายเวก หมดไปเท่าไหร่หมดเท่าไหร่แจ้งดิ
590
590ลายอะไรลายอะไร
ลายตัวร้าย
ไม่โชว์หน่อยตาไม่โชว์
ไม่เก็บใส่กระเป๋าแล้ว
อะไรคุณบอกด้วยคุณมีกี่ตัวแล้วตอนนี้
มีสอง
ตัวลายแรกคือลายอะไร
ลายโกโจซาโตรุเฮีย
แล้วลายที่สองคือ
ลายที่สองเป็น
ลายของไอตัวร้ายเจอกันสัปดาห์หน้า
นี่นะบัตรผม
เดี๋ยว
นี่บัตรผม
นี่บัตรคุณ เอาไปเหี้ยนี่มันของไอ้นี่บอกให้มึง
มีน้ำบัตรไงบ้างเนี่ย
อะไรจะให้ตังค์
มันไม่มีตังค์ได้หมดไปแล้วครับพวกมึงเนี่ย
มี200
ฝากทิ้งด้วย คลิปหน้าเราจะไปไหนหรือคลิปหน้าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่อยู่แล้วไม่อยู่
กักคลิปไอ้เหี้ยเนี่ย
กักคลิปไม่ลงไงสัตว์เลยไม่มีคลิปจะลงนี่ไง
คลิปจะลงแล้ว
เจอกัน
บ๊ายบาย ไอ้โทรศัพท์กู
ครับว่า
อ่านแชทหน่อยดิอ่านแชทหน่อย
อ่านแชทหน่อยดิอ่านแชทหน่อย
อ่านแชทหน่อยโว้ย
อ่านแชทหน่อยโว้ย
แชทไหนวะแชทไหนวะ
เปิดจอ
มันส่งรูปนี้ไหมผม ขอบคุณมึงมันแย่ไอ้เลสมึงมันแย่ไอ้
ร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดูคลิปไลฟ์อย่างนี้เหรอ
เออ
ไอ้เลส
อู้